ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระธาตุบังพวน เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสร้างด้วยศิลาแลงอิฐดินเผาสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2200 ข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุบังพวนตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุบังพวน ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระครูภาวนาเจติยาภิมลทวีมหาวีโร เป็นเจ้าอาวาส อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดหนองคายประมาณ 23 กิโลเมตร อยู่ทางแยกจะไปอำเภอท่าบ่อ ถ้ามาจากจังหวัดอุดรธานีจะอยู่ซ้ายมือ องค์พระธาตุมีความสูง 34.25 เมตร กว้าง 17.20 เมตร สุขาศรัทธาปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วนำสุขมาให้นะครับ พระธาตุบังพวนเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคายนะครับ ถ้ามาจากจังหวัดอุดรธานีจะใกล้นิดนึงนะครับ ประมาณ 11 กิโลเมตร วิ่งถนนหนองคายอุดร อุดรหนองคาย วิ่งมาจะมี3แยกเลี้ยวเข้าอำเภอท่าบ่อ เลี้ยวซ้ายเข้าท่าบ่อนิดนึง พระธาตุบังพวนจะอยู่ขวามือนะครับ มาง่ายนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ